ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้น ก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้ เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ
สวัสดีครับ พบกับการรีวิวสินค้าจาก CT Music อีกครั้งนะครับ วันนี้มีตัวนี้มาแนะนำครับ เป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนเอฟเฟกตัวเล็กนะครับ แต่มันเป็น Preamp ครับ มันคือ Mooer รุ่น Micro Preamp นะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ตัว วันนี้เราลองหยิบมา สอง ตัวที่ชาวร็อกน่าจะโดนใจนะครับ คือตัว ศูนย์ศูนย์ห้า ที่มันจะจำลอง EVH ห้าหนึ่งห้าศูนย์ กับ ศูนย์ศูนย์เก้า นี่จำลอง ENGL ครับ โดยที่ Micro Preamp สอง ตัวนี้นะครับอ่ามันจะจำลองแอมชื่อดังๆมาโดยที่มันจำลองสอง Channel เลยนะครับ ทั้ง Channel Clean และ Channel ที่เป็นเสียงแตกครับ โดยที่สอง Channel เนี้มันอิสระจากกัน หมายความว่าไม่ว่าเราจะปรับค่า อี คิว ค่า Gain Volume แต่ละ Channel เท่าไหร่เนี่ย มันจะจำเอาไว้ แล้วมันเป็นอิสระจากกัน ไม่ใช่ว่าหมุนอันนี้แล้ว มันจะต้องเป็น อี คิว เท่านี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันทำให้การใช้งานมันกว้างมาก เหมือนเรายกแอมไปจริงๆเลยอย่างเงี้ยครับผม แต่ทีเนี้ยวิธีต่อของตัวพวก Preamp เนี่ยจะให้เสียงดีมันควรจะต่อเข้า power amp แต่ว่าแอมทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดทุกคนใช้อยู่มี send return เนี่ยสามารถต่อเข้า return ก็ได้ หรือที่เด็ดกว่านั้นคือตัวเนี้ยในกรณีที่เราไม่มีแอมเราอยาก direct เลยมันมี Cabsim ในตัวเราสามารถเปิด Cabsim แล้วก็ยิงตรงเข้า mix หรือเข้า sound card ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรียกว่านวัตกรรมใหม่เลยนะครับ ที่เป็น Preamp ตัวเล็กขนาดนี้ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างหลากหลายมีสอง Channel ซึ่งเดี๋ยววิธีการควบคุมเนี่ยเดี๋ยวมาลองกันดูครับสำหรับวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ ดูเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่มันทำได้เยอะมาก อันนี้ก็คือปุ่มเปิดนะครับ อย่างเนี้ยถ้าอันนี้คือ Channel เสียงแตก อันนี้คือ Channel เสียง clean ครับ โดยที่อย่างที่ผมบอกคือ อี คิว แล้วก็แต่ละปุ่มของสอง Channel เนี่ยมันอิสระจากกันเลยนะครับ คือเราปรับไว้เท่านี้เสร็จ clean ปุ๊บ มันก็จะจำ พอเราเปลี่ยนไปแตกปุ๊บ เราปรับอะไรยังไงปุ๊บ มันก็จะจำเหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ยเพื่อให้ใช้งานที่ง่ายขึ้นเขาออกแบบมาฉลาดมากครับ คือถ้าเรากดปุ่มนี้ค้าง มันจะเป็นการใช้ปุ่มนี้เพื่อสลับ Channel หมายความว่าเราสามารถ on เป็น amp clean ไว้ได้ตลอดเลย แล้วก็ใช้ปุ่มนี้สลับ Channel แต่ถ้าเรากดค้างอีกที มันจะกลายเป็นปุ่มเปิดปิด แล้วสลับ Channel ตรงนี้ ซึ่งก็เป็นการใช้งานที่ผมว่าเจ๋งมากเลยครับ ใช้งานจริงได้สะดวกเลย อีกอันนึงคือ Cabsim Cabsim อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเรากดอันนี้ค้างเมื่อไหร่ มันจะเป็น Cabsim มันจะกระพริบ เนี่ยครับ อันนี้คือการเปิดใช้งาน Cabsim ครับ มันจะกระพริบอยู่ตลอด แต่ถ้าเราปิด Cabsim ไฟมันจะค้างนะครับ ก็เป็นวิธีการใช้งานตัว Micro Preamp นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับผม โดยผมจะทดลองให้ดู สอง ตัวนะครับ ก็คือเป็นตัว ห้าหนึ่งห้าศูนย์ กับตัว ที่เป็น ENGL เทียบกันท่อนต่อท่อนเลยนะครับ ลองดูนะครับ
เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้ เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำไม่เคยมีใครที่มีพร้อม ไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจ เส มีด้วยกันไม่เกินสองมือเท่ากันทั้งนั้นเธอและฉัน ความตั้งใจทุ่มเททุกอย่างหมดใจทั้งนั้นที่เปลี่ยนจากฝันให้เป็นเรื่องจริง ท่องแต่คำคำนี้ว่าอุปสรรคมีไว้ให้เอาชนะในทุกสิ่ง หัวใจมีความดีงามผสมความเป็นตัวจริงไม่ขอพึ่งพิงอะไรไปกว่านี้ ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจ เส ทำให้ดีเพื่อตัวของเธอและคนทั้งหลายเธอทำได้ไหม ทำด้วยมือด้วยใจของเธอให้มีวันนั้นได้ที่ฝันและจะภูมิใจ ท่องแต่คำคำนี้ว่าอุปสรรคมีไว้ให้เอาชนะในทุกสิ่ง หัวใจดีความดีงามผสมความเป็นตัวจริงไม่ขอพึ่งพิงอะไรไปกว่านี้ ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำฉันรักตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจ เซ
ก็จากที่ลองกันดูเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าซาวที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นซาวแบบซาวหัวแอมจริงๆอะครับ มันไม่เหมือนเอฟเฟกต์ก้อน มันไม่เหมือนก้อนเสียงแตก Overdrive Distortion นะครับ ก็มันให้อารมณ์หัวแอมเลยครับ ซึ่งเขาก็เลือกจำลองในหัวแอมรุ่นดังๆ ที่มีหลากหลายนะครับ ก็จริงๆก็เหมาะสำหรับการใช้งานหลายแบบ ถ้าอย่างนักดนตรีกลางคืนเนี่ยเราพกอันนี้ไว้ตรงกลางก้อนหนึ่ง แล้วเราก็เปิด Cabsim เอาไว้ direct ตรงเลยนะครับ แล้วถ้าเอฟเฟกต์แล้วเราก็ต่อเหมือนมันเป็นตู้แอมเลยครับ คือข้างพวกเสียงแตกอะไรเนี่ยก็ไว้ข้างหน้า แต่เอฟเฟกต์พวก modulation ก็ไว้ข้างหลัง อย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ใช้งานสะดวก หรือคนที่มีแอมอยู่แล้วนะครับ อยากได้ character แอมอื่นๆนะครับ เราก็ซื้อพวกนี้แล้วก็ไปต่อเข้า return มันก็จะเหมือนกับเราไม่ได้ใช้ภาค pre ของตัวนั้นนะครับ แล้วเราก็ใช้ภาค pre ของพวกนี้แทน ซึ่งมันก็จะทำให้เราได้ sound แอมยี่ห้อดังๆ รุ่นดังๆ ที่ราคาค่อนข้างสูงมาก เอาไว้ในครอบครองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ถ้าสนใจหรืออยากทดสอบสินค้าก็มาได้ที่ CT Music Shop เลยครับ สวัสดีครับ